คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Ghost Guru รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ สานต่อจากเทปที่แล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ หลวงพ่อมุ่ยนะครับ วัดดอนไร่นะครับ เป็นอีกหนึ่งเกจิอาจารย์ที่เมื่อกี้อาจารย์รอบทิศได้เกริ่นไปแล้วในเทปที่แล้วนะครับ ว่าเกี่ยวข้องกันยังไงบ้างกับ
หลวงปู่อิ่ม
หลวงปู่อิ่มนะครับนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศเล่าให้ฟังครับผม
ครับก็ถ้าพูดหลวงปู่อิ่มก็ต้องต่อด้วยหลวงพ่อมุ่ยเพราะเป็นศิษย์อาจารย์กันเรียกว่าใกล้ชิดเลยแล้วก็อย่างที่บอกคือเป็นหนึ่งในห้าสุดยอดพระเกจิสุพรรณเหมือนกัน แล้วหลวงพ่อมุ่ยเนี่ยก็เรียกว่าถ้าเทียบความดังก็จะดังกว่าหลวงพ่ออิ่มไปอีกเพราะว่ามายุคต่อมาคนเริ่มรู้จักเริ่มอะไรต่างๆมีการสร้างพระเครื่องมากขึ้นนะฮะ สำหรับหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่เนี่ยก็ เอาเรื่องของประวัติท่านคร่าวๆก่อนละกันนะครับหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่เนี่ยท่านก็เป็นชาวดอนไร่เลยซึ่งก็อยู่แถวๆสามชุกพวกตลาดสามชุกนะครับเกิดวันพฤหัสที่ห้าธันวาปีสองสี่สามสองก็คือในสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วนะครับโดยมีคุณพ่อเหมือนแล้วก็คุณแม่ทรงมีศรีชัยท่านก็เป็น
ครับผม
ลูกคนที่สี่ในห้าคน ทีนี้ชื่อท่านเนี่ยเดิมชื่อเชื่อม แต่ว่ามาเปลี่ยนเป็นมุ้ยในทีหลังเนี่ยเขาก็มีการสันนิษฐานว่าน่าน่าจะไม่ใช่การเปลี่ยนชื่อตามทะเบียนบ้านเพราะสมัยก่อนมันยังไม่มีเรื่องของทะเบียนบ้านทะเบียนชื่อแต่น่าจะเปลี่ยนตามลักษณะนิสัยของท่าน
อืม ครับ อืม
คือถ้าเกิดเราดูหน้าตาของท่านนี้เป็นหนังสือหลวงพ่อมุ่ยนะครับซึ่งผมใช้เป็นข้อมูลอันหนึ่ง
ครับผม
ก็คือท่านจะมีหน้านิ่งๆอยู่ตลอดเวลา เหมือนคนหน้ามุ่ยอ่ะประมาณนั้นและคำว่ามุ่ยเนี่ยคือมันคงไม่มีใครเอาไปตั้งชื่อตัวเองเพราะมันชื่อเหมือนดูไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าเดิมที่ชื่อเชื่อมเนี่ยเพราะว่าในตระกูลท่านเนี่ยเชื่อมนี่มาจากน้ำเชื่อมเพราะว่าพี่น้องท่านชื่อน้ำอ้อยชื่อน้ำตาล
ครับ
ทีนี้คนเขาก็เลยคาดการณ์ว่าเป็นเพราะว่าท่านเป็นคนที่หน้านิ่งอยู่ตลอดเวลาเหมือนแบบไม่รับรู้ไม่อะไรต่างๆก็เลยทำให้เหมือนเรียกเป็นฉายาว่ามุ้ย
อืม
ก็เลยทำให้ท่านเปลี่ยนเป็นชื่อหลวงพ่อมุ่ยนะฮะอันนี้เป็นที่มาของชื่อท่านที่เขาสันนิษฐานกัน ทีนี้หลวงพ่อมุ่ยเนี่ยก็ ตอนที่ก่อนจะบวชเนี่ยก็ไปเกณฑ์อาหารแต่ว่าก็ด้วยความที่คาดว่าน่าจะตัวท่านเล็กมากและผอมก็เลยแบบไม่ผ่านเกณฑ์ ท่านก็เลยกลับมาแล้วก็มาบวช โดยบวชเมื่อประมาณปีสองสี่ห้าสามที่วัดหนองผักนาคนะครับแล้วก็ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองสะเดาแล้วหลังจากนั้นก็บวชได้อยู่ประมาณสิบพรรษาก็ลาสิกขาออกมาซึ่งก็คาดว่าคงจะลาสิกขามาช่วยงานที่บ้านหรือไม่ก็อาจจะลาสิกขามาเตรียมที่จะแต่งงานตามสมัยก่อนนะฮะแต่ปรากฏพอท่านลาสิกขาปุ๊บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุทันที
อืม
แล้วรักษาไม่หายจนแบบเกือบจะเสียชีวิต
ครับ
จนสุดท้ายต้องบนว่าขอถ้าว่าถ้าหายจะได้บวช ก็ปรากฏว่าหายทันทีที่บนอีกเช่นกันมันก็เหมือนเป็นเครื่องบอกว่าแบบท่านเหมาะกับการจะอยู่เป็นพระสงฆ์มากกว่าอยู่เป็นฆราวาส
อืม ครับ
ท่านก็เลยกลับมาบวชอีกครั้งในประมาณปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ตอนที่ท่านอายุ สามสิบสาม ปีก็ได้ฉายาพุทธลักขิโตในตอนนั้นนะ โดยตอนที่ท่านบวชเนี่ย คาดกันว่าตั้งแต่ช่วงที่ท่านบวชครั้งแรกเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสได้เรียนวิชากับหลวงพ่ออิ่มแล้วเพราะว่าท่านอยู่ในโซนที่ไม่ได้ห่างกันนักแต่ว่าในการบวชครั้งที่สองในช่วงปีสองสี่หกห้าเนี่ย น่าจะเป็นช่วงที่หลวงปู่อิ่มเนี่ยพาท่านไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่าเพราะว่าหลวงปู่สุขท่านก็เป็นศิษย์หลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่าด้วยแล้วก็หลวงปู่อิ่มเคยยกย่องหลวงพ่อมุ่ยไว้ได้ไว้ให้ลูกศิษย์ฟังว่า อ่าข้าไปเรียนหลวงปู่สุขเนี่ยได้วิชามาครึ่งเล่ม
อืม
แต่ท่านมุ้ยได้มาเล่มครึ่ง คำว่าเล่มในที่นี้คือเล่มเกวียนคือเทียบว่าได้เยอะมากได้เยอะกว่าท่านอีกอะไรอย่างเงี้ยทุกวิชาต่างๆนะ
อืม
เพราะว่าก่อนที่หลวงพ่อมุ่ยจะมาเรียนวิชาต่างๆเนี่ยเขาก็บอกต้องมีผ่านการทดสอบเพ่งไส้เทียนให้ขาดหรือบางคนก็เล่าว่ามีการขุดหลุมแล้วให้ท่านลงไปนั่งในหลุมแล้วให้ตัวลอยขึ้นมาให้ได้ถึงจะสามารถที่จะผ่านการฝึกวิชาได้ก็เลยทำให้ท่านเป็นพระที่มีเรื่องของอิทธิฤทธิ์บุญญาฤทธิ์ค่อนข้างมากนะ
อืม
และอันหนึ่งที่ที่ท่านชอบฝึกก็คือลูกศิษย์มักจะเห็นว่าเวลาท่านว่างๆเนี่ยท่านจะชอบมองไปที่ใบโพบ้างไปที่ต้นสำโรงใบไม้ต่างๆบ้าง แล้วก็ท่านก็จะให้ภาวนาว่าวายโยพุทโธภควาติ นั่นก็คือการเพ่งกสิณลม เพราะว่าสมัยก่อนคือกสิณลมเนี่ยมันจะต่างกับกสิณธาตุอื่นๆเพราะกสิณดินก็เพ่งดินได้น้ำก็เพ่งน้ำได้แต่ลมเรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้นคนสมัยก่อนเวลาจะเพ่งกสิณลมเขาจะเพ่งโดยการดูการขยับของใบไม้ที่โดนลมเป็นอารมณ์เพราะฉะนั้นการที่หลวงพ่อมุ่ยท่านเพ่ง ใบไม้เนี่ยบางคนไปเข้าใจว่าเป็นเพ่งสีเขียวของใบไม้จริงๆถ้าเกิดลักษณะการเคลื่อนเหมือนคือการเพ่งกสิณลม
ครับ
เพราะว่าถ้าดูถึงอิทธิฤทธิ์ของท่านเนี่ยก็เป็นเรื่องของกสิณลมโดยตรงเลยเพราะว่าท่านจะเสกเก่งมากในเรื่องการทำให้พระขยับพระดิ้นหรือเหมือนมีชีวิตได้ซึ่งนั่นคือลักษณะฤทธิ์ของการเกิดจากกสิณลมนะอันนั้นก็เป็นการฝึกหลักๆของท่าน แล้วก็หลักๆที่ท่านได้เรียนวิชาก็จะมีจากหลวงปู่อิ่มจากหลวงปู่สุขหลวงพ่อแบนวัดเดิมบางแล้วก็หลายๆองค์เรียกว่าเรียนวิชามาอย่างครบถ้วน
อืม
มากๆนะฮะ หลังจากนั้นก็ ท่านก็มาบูรณะตรงตรงตรงวัดที่เดิมเป็นสำนักสงฆ์ให้กลายเป็นวัดดอนไร่แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าท่านจะมีกิจวัตรคือท่านจะเป็นคนที่มีสัจจะและตรงเวลาทุกอย่างมากบางทีใครมาคุยอะไรทั้งวันท่านก็ไม่ตอบท่านก็นั่งหน้ามุ้ยเฉยๆของท่านอยู่อย่างนั้นใครอะไรเงี้ยคนก็เลยแบบไม่รู้จะคุยอะไรหรือเรื่องอีกอันนึงที่ท่านชอบมากคือท่านชอบสวดมนต์
อืม
มีช่วงที่ท่านไปอยู่โรงพยาบาลแล้วลูกศิษย์ไปเฝ้าเนี่ย ตอนสี่ทุ่มอะไรไปแล้วท่านก็ยังสวดมนต์อยู่จนลูกศิษย์หลับ พอลูกศิษย์ตื่นมาอีกทีก็เห็นท่านสวดมนต์อยู่แล้วเหมือนกับว่าท่านไม่รู้ท่านท่านนอนหรือเปล่าหรือท่านสวดอยู่ตลอดเวลาหรืออะไรเงี้ยเป็นพระที่แบบเคร่งครัดในปฏิปทามากแล้วก็ด้วยความที่ท่านเคร่งครัดตรงนี้บางทีพอท่านป่วยแล้วหมอให้กินยาตอนเย็นต้องกินอาหารเย็นท่านก็ไม่ยอมกิน
อืม อืม
ก็เลยเป็นเหตุให้ท่านอาจจะร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ประกอบกับมีกิจนิมนต์เยอะมากสมัยก่อนถ้าได้ยินชื่อหลวงปู่โต๊ะไปเสกวัดไหนหลวงพ่อมุ่ยนี่ก็ไม่ได้ลองกันเลยเรียกว่ากิจนิมนต์เยอะทั่วประเทศมากๆทำให้เมื่อปี
อืม ครับ
สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งช่วงต้นปีเนี่ยเป็นปีที่มีอากาศหนาวจัด ก็พออายุมากแล้วก็โดนอากาศหนาวจัดแบบอากาศเปลี่ยนกระทันหันก็ทำให้ท่านป่วยแล้วก็มรณภาพช่วงประมาณวันที่สิบห้ามกราคมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะฮะมาอีกปีหนึ่งรวมอายุแปดสิบสี่ปีโดยประมาณ
อืมนะครับ
อันนี้คือประวัติคร่าวๆของท่านก่อน
ครับผมทีนี้มาในส่วนของเรื่องของเรื่องราวอ่าปาฏิหาริย์อิอ่าอิทธิฤทธิ์ต่างๆนะครับที่หลายคนอ่าพูดถึงเล่าต่อๆกันมาครับผมว่ามีอะไรบ้างครับผม
ปาฏิหาริย์ต่างๆ ปาฏิหาริย์หลวงพ่อมุ่ยเนี่ยเยอะมากนะฮะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการอย่างที่บอกเมื่อกี้คือการเสกพระ พระที่ท่านเสกเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยที่ที่คนจะได้ยินเสียงกุกกักกุกกักกุกกักหรือบางทีเด้งออกจากถาดหรือจากพานอะไรอย่างเงี้ยก็คือท่านจะเสกได้ขนาดนั้นเลยหรือว่าบางทีคนที่เขารู้กันเวลาเอาพระไปให้หลวงพ่อมุ่ยเสกเนี่ยถ้าใครใส่อะไรก็ตามที่เป็นนาฬิกาเป็นเลสเป็นสร้อยคอเนี่ยต้องถอดออก
อืม อืม
เพราะมีบางคนไม่เชื่อไม่ยอมถอดออกมาก่อนสมัยก่อนเป็นนาฬิกาเข็ม
ครับ
พอเอาไปให้ท่านเสกปุ๊บอยู่ดีๆเข็มมันเดินกลับ
อืม
เสกจนเข็มมันเดินกลับจนลานขาดปึ้งพังไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือบางคนใส่สร้อยพระอยู่เวลาท่านเสก พระนี่ก็ดิ้นจนคนนั้นแบบเหมือนโดนปลุกไปด้วยจนแบบหน้ามืดไม่รู้เรื่องอะไรไปเลยก็จะเป็นที่รู้กันคือเรื่องของจิตของท่านมีความแรงมากหรือบางทีเสกอย่างสิงห์เนี่ยก็จะเป็นวัตถุมงคลที่ที่คนนิยมกันมาก
อืม ครับ
เขาบอกว่ามีคนเคยเห็นว่ามีคนเอาลิงมาให้ท่านเสกแล้วก็เสกสิงห์ด้วยปรากฏว่าสิงห์เนี่ยมันวิ่งไล่ลิงอยู่ในถาดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็คือเรียกว่าเป็นยอดวัตถุมงคลของท่านอีกอันหนึ่งเรียกว่าช่วงนั้นช่างทางนครสวรรค์ที่ทำสิงห์เนี่ยก็ทำป้อนวัดดอนไร่อย่างเดียวเลยเพราะคนเป็นที่ต้องการมากเรียกว่าถ้าถัดมาจากหลวงพ่อเดิมก็หลวงพ่อมุ่ยนี่แหละองค์หนึ่งที่เป็นเจ้าตำรับของสิงห์ที่ที่ค่อนข้างโด่งดังมากนะ
ครับผม
อันนี้คือเรื่องในการเรื่องของการเสกพระส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากคือยาสูบก็คือบุหรี่ของท่านซึ่งอันนี้แปลกไม่ค่อยเหมือนที่ไหนก็คือ
อืม
ชาวบ้านหรือคนใกล้ชิดเนี่ยอยากได้ยาสูบท่านมากกว่าพระเครื่องถึงขั้นยอมเอาพระไปแลก
อืม
เพราะว่ามีปาฏิหาริย์เยอะเนื่องจากว่าเวลาที่ท่าน ท่านสูบยาเนี่ยท่านก็จะภาวนาไปด้วยถ้าอันไหนใช้ไม่ได้ท่านจะป่นทิ้งไม่ให้ใช้แต่ถ้าอันไหนใช้ได้ท่านจะวางไว้ให้เก็บได้ซึ่งยาสูบเนี่ยเวลาที่คนเขาเอาไปใช้อ่ะเขาบอกว่ามีลูกศิษย์เคยไปสงครามเวียดนามแล้วเขาก็มียาสูบเนี่ยไปอันเดียวเคล็ดในการใช้ยาสูบเนี่ยก็คือถ้าถึงคราวจวนตัวให้เอามาสูบนิดนึง ตอนนั้นเขาก็ไม่มีพระไม่มีอะไรแล้วแล้วแบบทั้งกำลังเผชิญกับกองทัพเวียดนามอยู่ก็เลยแบ่งกันสูบในในในกลุ่มในหมู่ของตัวเองกับทหารที่เหลือแล้วก็วิ่งฝ่าระเบิดออกมาปรากฏทั้งหมดรอดหมดเลย
อืม
แค่ได้สูบกันคนละหน่อยนึงโดยที่ไม่มีพระอะไรติดตัวมาเลยอะไรเงี้ย
อืม ครับ
หรือผมเคยไปคุยกับหลวงพ่อบัวลอยเพราะหลวงพ่อบัวลอยท่านก็ทันเจอหลวงพ่อมุ่ย สมัยก่อนหลวงพ่อบัวลอยท่านก็บอกยาสูบเนี่ยคนอยากได้เยอะตอนท่านไปท่านก็อยากได้ท่านก็มองหลวงพ่อมุ่ยอยู่ว่าสูบแล้วทิ้งลงไปตรงไหนเพราะว่ามันจะเป็นพื้นกระดานเป็นร่อง ท่านก็อุตส่าห์เอาแอบเอาหินเนี่ยขว้างไว้ตรงร่องเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันตกไปตรงไหน พอเห็นตกปุ๊บท่านก็วิ่งลงไปดูข้างล่างหินท่านก็อยู่ตรงนี้แหละแต่ไอ้ยาสูบไม่อยู่
อืม
ทำอยู่อย่างเงี้ยสองสามครั้งจนหลวงพ่อมุ่ยหันมาถามบอก มึงอยากได้ก็ไม่บอก
อืม
แล้วท่านก็เลยยื่นให้ก็คือถ้าท่านไม่ให้จะเอายังไงก็เอาไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็เรียกว่ามีปาฏิหาริย์ทำให้คนอยากได้ยาสูบของท่านเยอะ
ครับ
หรือแม้แต่พระของท่านเนี่ยบางที
อือฮึ
เป็นพระปลอมยิงไม่ออก คือถ้ามีรูปท่านอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เรียกว่ามีอิทธิฤทธิ์
อืม
เพราะว่าอันนี้นอกจากที่เกิดกับพระพระปลอมแล้วยังเกิดกับอีกอันนึงก็คือ ยาหอม เพราะหลวงพ่อมุ่ยเนี่ยท่านเก่งเรื่องตำรายาด้วยแล้วพวกยาหอมดังๆอย่างอันนี้ต้ากับเอสอาจจะเคยได้ยินชื่อคือยาหอมฤาษีทรงม้า
อืม
พวกเรารุ่นเก่าๆน่าจะพอคุ้นชื่อ
ครับ ครับผม
ยาหอมเนี้ยเป็นยาที่คนทำได้ตำราทำมาจากหลวงพ่อมุ่ย
อืม
เพราะฉะนั้นตอนที่เขาทำออกมาตอนแรกๆเนี่ยไอ้ซองยาห่อเนี่ย จะเป็นรูปหลวงพ่อมุ่ย แล้วคนเอาซองได้ไปเนี่ยเขาก็ไปเสียบไปตามบ้านตามอะไรปรากฏว่าไฟไหม้ทุกที่เลยแต่ว่าบ้านนั้นไม่ไหม้ไฟ
อืม
คนก็เลยแบบแม้แต่ยาหอมที่ไม่ได้เสกก็ก็ศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าตอนหลังเขาต้องเลิกทำเพราะว่าบางทีคนเอาไปแล้วก็ไปโยนทิ้งตามพื้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบมองว่าไม่เหมาะสมเขาก็เลยเลิกทำไป
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าซองยาห่อก็กลายเป็นวัตถุมงคลที่คนตามหากันเหมือนกันเพราะว่าถือว่ามีฤทธิ์มีอะไรประมาณนี้
อืม อือฮึ ครับผม
หรือแม้แต่ ต้นสำโรงที่อยู่ข้างวัด ต้นสำโรงนี่จะเป็นต้นที่หลวงพ่อมุ่ยท่านผูกพันมากคือท่านจะว่างเมื่อไหร่ท่านก็จะเพ่งมองเหมือนกับท่านฝึกกสิณหรือฝึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีบางวันมีคนชอบลองของกันก็ไปเอาพระอื่นๆมาลองที่ต้นเนี้ยเอามาแขวนแล้วก็ลองยิงปรากฏว่ายิงไม่ออก ก็เลยบอกว่านี่พระชุดนี้ดีมากไอ้คนที่เขารู้ก็บอกมึงลองเอาไปยิงตรงอื่นสิ พอเอาไปลองยิงตรงอื่นปุ๊บยิงออกพระพังหมดเลย
อืม
ก็คือปรากฏว่าที่มันยิงไม่ออกไม่ใช่เพราะพระ เพราะต้นสำโรง เพราะฉะนั้นไอ้ลูกสำโรงเนี่ยก็กลายเป็นเครื่องรางที่คนนิยมมากบางทีอยากได้มากกว่าพระเครื่องอีกเพราะก็ถือว่าลูกสำโรงเนี่ยเป็นมหาอุดกันอันตรายต่างๆแม้แต่ปืนก็ยิงไม่ออกเพราะหลวงพ่อมุ่ยท่านมองท่านเสกท่านอะไรของท่านอยู่ทุกวันอะไรเงี้ยก็กลายเป็นของขลังแบบพิเศษเกิดขึ้นมานอกจากยาสูบอีกอันหนึ่งนะฮะ
อืม
นอกจากนั้นของท่านที่ดังมากอย่างก็คือเรื่องของน้ำมนต์ไม่ว่าจะเป็นน้ำมนต์คลอดลูก
อืม
น้ำมนต์แก้คดีความสมัยก่อนไม่มีหมออะไรเงี้ย
ครับ
คนก็จะไปหาท่านให้ทำตะกรุดบ้างน้ำมนต์คลอดลูกก็คลอดออกมาปลอดภัยหรือใครมีคดีความบางที คดีฆ่าคนตายแต่ว่าไม่อะไรต่างๆนี่ก็ทำให้เรื่องมันหายไปได้อะไรเงี้ยแต่ท่านก็จะดูเหตุจริงๆแล้วก็ช่วยเป็นรายบุคคลเท่านั้นนะ
อืม อืม ครับผม
หรืออย่างตะกรุดของท่านเองก็ตาม ตะกรุดของท่านเนี่ยคือยิงไม่ออก บางอันเนี่ยยิงไม่ออกก็ยังอ้างว่าเขายิงไม่ถูกหรือเปล่าหรือว่าลูกมันไม่แรงหรือเปล่าแต่นี่คือยิงจนเสื้อขาดไหม้หมดเลยอ่ะก็แสดงว่าลูกมันแรงแน่ๆแต่ว่าก็ยิงไม่เข้า
อืม
หรือมีคนไปนอนอยู่แล้วมีรถบรรทุกมาถอยทับก็ไม่ตายก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่า จึงทำให้พระของหลวงพ่อมุ่ยเนี่ยมีมีชื่อเสียงโด่งดัง มากๆจนเรียกว่าติดอันดับความดังต้นๆของประเทศเลยในสมัยนั้น
ครับ
อันนี้ก็เป็นปาฏิหาริย์แค่ส่วนหนึ่งแค่ส่วนหนึ่ง
อือฮึ ซึ่งก็แน่นอนก็นำมา ถึง อ่า วัตถุมงคล เพราะว่าจากปาฏิหาริย์ต่างๆที่เกิดขึ้น ก็จะมีหลายๆอย่างที่ ที่นำมาเป็นวัตถุมงคลได้นะครับ อือฮึ
ก็วัตถุมงคลก็จะคล้ายๆหลวงปู่อิ่มนะครับผมก็มีไม่กี่องค์ก็จะมีมีแค่สิงห์ของท่านที่ที่ใช้อยู่เป็นประจำแล้วก็
ครับ
มีเหรียญปีหนึ่งสองที่ที่ผมใช้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ดูหลายๆอันที่ผมขอยืมภาพจากคุณยุทธสุพรรณมานะครับของท่านก็จะมีที่ดังๆมากๆก็จะมีพวกเป็น
ครับ
รูปหล่อ ปั๊มต่างๆนั่นก็ดังมากแล้วก็จะมีพวกสมเด็จฝังตะกรุดต่างๆรูปถ่ายหลังตะกรุด แล้วก็ เหรียญรุ่นต่างๆก็เรียกว่าคือขอให้ทันมือท่านเถอะเรียกว่ามั่นใจใช้ได้แน่นอนเพราะว่าคือถ้าถามส่วนตัวผมเวลาถามว่าถ้าจะต้องไปแบบที่อันมีอันตรายจะห้อยอะไรไปเนี่ยก็อย่างตอนนั้นผมเคยพูดว่าหลวงพ่อทบครั้งหนึ่งก็จะมีหลวงพ่อมุ่ยเนี่ยอีกองค์นึงที่ผมเรียกว่าถ้าจะไปในที่ที่มีความเสี่ยงภัยหลวงพ่อทบหลวงพ่อมุ่ยอะไรเงี้ยผมจะต้องติดไป
อืม
เพราะถือว่าคือมั่นใจได้แน่นอนว่าท่านทำมาอย่างดีแล้วก็มีอานุภาพสูงแน่นอนแล้วก็จริงๆพระหลวงพ่อมุ่ยเนี่ยด้วยความที่ทำกันเป็นร้อยรุ่นเพราะว่าสมัยนั้นท่านดังมากดังนั้นพวกบางรุ่นที่ อาจจะยังมีที่ราคาพอจับต้องได้ในราคาที่ที่ไม่สูงมากแต่ก็มั่นใจได้ในเรื่องของของพุทธคุณนะฮะ
ครับ
เพราะว่าหลวงพ่อมุ่ยเนี่ยมีคำกล่าวหนึ่งที่คนจะรู้จักกันดีก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ท่านไปงานปลุกเสกที่วัดป่าเลไลเมื่อปีหนึ่งสามตอนนั้นสังฆราชจวน เสด็จด้วยสังฆราชท่านก็ได้ยินชื่อเสียงหลวงพ่อมุ่ยมานานท่านก็เห็นหลวงพ่อมุ่ยท่านก็เลยถามว่า ได้ข่าวว่าขลังทำไมถึงขลังคือถ้าเป็นเราเราก็แบบ โอ้จะตอบยังไงดีถ้าตอบว่าเล่นคาถาอาคมก็ดูจะไม่เหมาะถ้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่คำตอบหลวงพ่อมุ่ยในกลายเป็นวจีแบบคลาสสิกที่คนอ้างอิงกันอยู่เสมอท่านบอกว่า
อืม
ตั้งแต่ก้าวบวชมาไม่เคยทำความชั่วถ้าทำแต่ความดีถ้าขลังก็คงขลังที่ความดี
อืม
คือตอบแบบนี้คือแบบจบ จบหมดเลยคือแบบว่าได้หมดอะไรก็เลยเป็นวจีที่แบบใครนึกถึงหลวงพ่อมุ่ยก็ต้องต้องนึกถึงตรงนี้คือท่านก็ฉลาดในการตอบด้วยว่าว่าจะตอบยังไงก็เลยทำให้
ครับ
ท่านเป็นสุดยอดเกจิอีกองค์หนึ่งที่ติดหนึ่งในห้าของสุพรรณและจริงๆต้องเรียกว่า ในระดับประเทศก็เรียกว่าไม่ได้น้อยหน้าใครเลยในสมัยนั้น
อืม ก็เป็นอีกหนึ่งเกจิอาจารย์นะครับ หลวงพ่อมุ่ยนะครับ วัดดอนไร่ ซึ่งก็ จังหวัดอะไรนะครับ
สุพรรณบุรีเหมือนกัน
สุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเกจิอาจารย์ที่ขึ้นชื่อนะครับ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเกจิอาจารย์หลวงพ่อต่างๆนะครับ ก็ inbox หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ที่ Ghost Guru นะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ ติดตามพวกเราได้นะครับ วันศุกร์สองทุ่มครึ่งโดยประมาณที่ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็วันเสาร์สามทุ่มคุยอาจารย์รอบทิศที่แฟนเพจนะครับ สดๆ แล้วก็นำเทปมาดีรันอีกครั้งในช่อง YouTube วันพุธสองทุ่มครึ่งโดยประมาณ ติดตามพอดแคสต์หรือว่าติดตามคลิปสั้นต่างๆได้ทุกๆวันนะครับ ออนแอร์ทุกวันที่ช่อง Ghost Guru รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ